สวัสดีครับพี่น้องครับผมสวัสดีพี่น้องสุขสุขคนนะครับที่
อ่ะอยู่ไสเฮามื้อนี้
เมื่อนี้นะครับบ่าวขุนช้างขุนแผนนะครับ มา
ท้องไร่ท้องนา
กินข้าวปลา
อ่า
อยู่ไฮโยนาครับ บรรยากาศลูกทุ่งดูครับเบิ้ง นะครับท่ามกลางแสงแดด แดดร้อน
เนาะเฮามาเฮามาสู่ปลามื้อนี้เฮามาสู่ปลา
สูบปลา
อ่า
สูบปลาแต่ว่าได้ปลาของไง
ปลาของไงมัน
เออ ตัวมันอยู่ในโกน
เออโอเค
มันเข่าโกนในหนองนะครับปลาของไง
มาเบิ่งพี่เฮาได้หลายบ่ได้หลายเนาะมาเบิ่งพี่
ได้เอ่อได้พอกินพอกินครับ
อ๋อตัวปลาใส่กำลังงามเลย
แมนครับ
อันนี้
เมนูย่างจำแจว
ย่างน้ำเจียว
แล้วก็
อันนี้ต้ม
ต้มส้ม
โอ้ใส่กรอกน้ำ
ใส่บักกอกครับ บักกอกบักกอกห้านิ้ว
เนาะเนาะ โอเค
แล้วก็มีอีกเมนูนึงครับบ่าวขุนแผนกำลังจัดการครับตอนนี้
เอามาเบิ่งดูมาเบิ่งดูเฮ็ดหยังนี่
นี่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 
นี่ เวลาจะกินสองคนนี่
ก้อย ใส่หมดแดงนะครับ แต่ว่า มันเนื่องจากว่าเฮาเผาเผาแล้วจังว่าก้อยมัน
เผาแล้วแกะเนื้อมันออกมาเนาะ
แกะเนื้อครับแล้วก็มาก้อยแต่ว่าต้องคั่นจักหน่อยนึงเพื่อก้าง
อันนี้คั่นใส่หยังก่อน
บ่ทันคั่นใส่คั่นคั่นแต่มันซื่อเอาน้ำมันออกเอาน้ำข้าวออกก่อน
อ๋อ คั่นเบิ่งกลางมันนำ
แม่นครับเบิ่งก้างแล้วเอาน้ำข้าวออกครับ
เออเอากลางมันออก
ต้องเหลือโซน้ำบุตรไม่มันมีน้ำขวดเดียว
แล้วจังสิไปใส่มดแดง
อ๋อแต่ว่า
แม่นครับ
เบื้องเบื้องต้นก็
อันเข้าใจปะ
เนื้อมันก็สุกอยู่เนาะ
สุกสุกครับ
สุกเนาะ
คือเผาสุกแล้ว
อ่าอ่าโอเค
เผาสุกแล้วเขาจังมาคั่นนะครับ คือบ่าวขุนช้างขุนแผน
อ๋อ
บ่กินปลาดิบครับเพราะว่าเป็นพยาธิไม่ใบไม้ตับ
โอเคโอเค
อืม
ต้มแล้วเฮา โอเคมาแบบนี้เดี๋ยวเราไปหาหมดแดงด้วยบัด
ครับผม
โอเค <laughs> ตุ้ยจอยเห็นกล่องย่างนี้เว้ย <laughs> ย่านกล่องนี่ไอ้กินยังบ่ย่าน <laughs> เอาครับมือย่างเฮา อืมต้มนี่เอาปลาลงเรียบร้อยครับ ปลาลงเรียบร้อยโอ้ยน้ำเดือดๆ อืม ไปเฮาไปลุยหา วัตถุดิบต่อเฮา
ก้อยขาวอ้วนรั่ว
อย่าง
เซฟกันเอาหัว
เสียบกระทะหัว <laughs> เออข้าวคั่วเฮาบัด
ข้าวคั่วก็ใส่หลายแซ่บหลายคือกัน
อ่า
ใส่ลงไปครับ บ่เนื้อใส่แล้ว
ใส่พริกไปแล้ว
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นี่ก้อยปลาไม่ใส่น้ำปลา
อ่า อ้าวแม่นบ่
แม่นครับ
ก้อยปลาบ่ให้ใส่น้ำปลาให้ใส่ปลาแดกแทน
แม่น ปลาแดกแทน
อืม
สักวันบัด
มันบ่อยู่หน้ามันสิไปกรุงเทพ
มันสิได้ความหอมของน้ำปลาถ้าใส่โอ้ยใส่ปลาแดกมันสิได้ความหอมของปลาแดกถ้าใส่น้ำปลามันมันสิเป็นเค็ม
โอ้ย กินไหมล่ะกินไหมล่ะหอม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 
มันสิเป็นเค็มสั้นทีรีมันมันมันสิบ่แซ่บปานใด
ใส่ผักบ่ได้ใส่ผักบ่
เอ้าใจเย็นผักสุดท้ายดอก
เป็นหยัง บ่เลย
อืม
โอ้ยเนี่ยมามามาบัด
สิพี่น้องสร้างอย่างไร
ก้างมันหลายนะพี่น้อง
อ่าอ่าหอมหอมหอมเฮา
ไปมอบร่างกายให้
หอมบ่
อืม
คนลูกหลานสิได้เป็นหมอเป็นแพทย์เป็นหมอ เป็นอาจารย์ไง
ก้างออกนำมดแดง ขาเป็นหมื่นชีวิตได้มื้อนี้
อืม
เป็นหมื่น มดแดง
หวยฟ้องถึงห้างแม่ไปนั่งผู้ใดไปจอยมานั่งข้างเนาะ แม่นั่งนั่ง นั่งนี่แม่
อืม เป็นไง
เดี๋ยวจอยมันนั่ง
ได้ปะ
มันต้องพวกเขาถึงก็ได้เป็นคนกิน
ไก่ แซ่บล่ะ
อ่าโอเค
คันแซ่บนี่
ปรุงต่อบัด
คันแซ่บล่ะจังใส่ผักบัดนี้
อ่าใส่ผัก
มันก็สิมี ผักชีลาวผักชีไทย ผักเออผักชีจีนเนาะ
อืม
บักพริก ข้าวคั่วไอ้หัวหอมกระเทียม ใส่น้ำกัน
โค่นบาด
อันนี้ก็ส่ง
อันนี้คือเดียวเลยมันปะ
โอ้ สันได้เลยนี่ ฉันได้เสร็จเรียบร้อยครับ
ไปเอาหาใส่จานบาด
ขาวอุโรเป็นเนื้อปลาเราสังเกตเนื้อปลา
อุ้ยเนาะ
พุเนื้อปลาหอม ใส่ข้าวคั่วได้หลายนี่แห้งแห้งหอมครับ เอา ขั้นเซฟบ่ซิมเดี๋ยวพี่น้องเพิ่นสิว่าว่างยากันบ่
อืม ได้การไปเฮาจัดจานบาด
เจ้าก็ขาวเขาไปที่หลัง
มานี่มานี่ ผมมา
ต้มปลาเด้อ
ใช่ของแม่นี่บอก
เออกระทะหัวเนาะเนาะสายยากระทะหัว
ต้มปลาบ่
กระทะดำกระทะห้างกระทะ
จานข้างบนนี่ดิ
ครับอาหารการกินครับอยู่หน้า
จะลง
เออเออเอา
อยู่ไฮอยู่หน้าอาหารการกินเนาะ
เออ
โอ้ย
เดี๋ยวเด้อผัก
เจียวเจียวบกกอก
เจียวบกกอก
เบิดตอนนั้นเหรอเนาะ
เจียว
มันมันท่ามันปังคือเพิ่นก็เสียบเสียบกระทะห้าง
เนาะ
เฮาเสียบกระทะหัวเฮา
เรื่องของ
ผู้ใดผ่านเข้ามารับชมเนาะกดกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวขุนช้างขุนแผนครับ
พอกินเดี๋ยวพอกิน
ว้าย
โอ้ยอย่าได้กินหลาย
ว้าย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  มาบัดนี้เฮา
ครับพี่น้อง <coughs> เตรียมการเรียบร้อยครับเมนูแรกเนาะ ปลาคอเผา อุ้ย สุดยอดเลยครับพี่น้อง มากินน้ำกันบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ เมนูสองต้ม ครับต้มเล่าๆต้มเล่าเล่าๆบ้านเฮา อู้ตายตายตาย อีกเมนูอีกเมนูพลาดบ่ได้ต้องต้องต้องคุยด้วยคำเขาใหญ่ๆครับสู้พี่น้องกิน ก้อย เขาเอ่ยยังเหรอก้อย
ก้อยใส่มะเดื่อ
ก้อยเผา
ใส่มะเดื่อก้อย
ก้อยเผา ปลาคอนะครับเอา
เฮ้ย
ไม่บ่เจ้าไหนบ้านตาม
เฮ็ดแต่เชียงได้ยินใบสาม
แม่คนว่าบ่เสียงแล้วใบสามครับ ตามด้วยน้ำอมฤต
นะ
เดี๋ยวยำไปก่อนเลย
น้ำสดชื่น
เพราะว่า กินปลาเนี่ยมันต้องมีน้ำ
บ่ดับแก่ข้าว
แก่ข้าว
แม่
ข้าว
อืม
หนึ่งสองสาม
รับ
ทีเด็ดมากินนำกันพี่น้อง
เอ้า มีหยังฝากพี่น้องครับปิดช่องกันเนาะเดี๋ยวจะจะได้ให้พ่อให้แม่เพิ่นกินข้าว
คือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง ก็ฝากติดตามคือเก่านั่นล่ะบรรทาฟุกบรรทาหมานคือเพิ่น เออ บ่าวขุนช้างขุนแผนเพจขุนช้างขุนแผนแชนแนลก็ยัง ยังบ่ทันไปไสมาไส
เออหมดเลย
เออยังอยู่หม้องเก่านี่อยู่เถียงนานี่บ่ทันไปไสมาไส
ยังคงเอกลักษณ์อยู่
เออ
ฮะ
ถ้าพี่น้องก็ อยากเบิ่งคลิปดีๆคลิปต่อไปก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เนาะเป็นกำลังใจเนาะ
เป็นกำลังใจให้กัน ถ้าเขามากดติดตามให้กันรับรอง ติดตามกลับ
แม่นแล้วก็มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิป
มีกำลังใจแม่นครับผม
ตอนนี้บ่ไปบ่มาย้อนบ่มีกำลังใจ
ย้อนบ่มีกำลังใจ เอ้า
โอเคอำลาพาจากพี่น้องแค่นี้ครับ
พ้อกันส่ำนี้ครับพ้อกันคลิปหน้าครับผม
ครับ ครับผมสวัสดีครับ